สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BOON NEWS ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ผ่านทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าว BOON News และยังสามารถรับชมทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ต้องนั่งธรรมะทุกวัน ต้องฝึกหยุดนิ่งให้ได้นะ อย่าท้อ ต้องไม่ท้อ เราเกิดมาสร้างบารมี หาพระรัตนตรัยในตัว นั่งไปทุกวัน อย่าเว้นเลยแม้แต่เพียงวันเดียว เขาว่าห่างดนตรีสามวันเป็นอื่น แต่ขาดนั่งธรรมะเพียงวันเดียว ก็เป็นอื่นแล้ว ห่างไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องอื่นเข้ามาแทรกเยอะ ยิ่งยุคนี้เป็นยุคข้อมูลข่าวสาร เขายกกันมาเป็นกองทัพเลย ลองไปฟังดูเถิด ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ดึงใจเราออกจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งนั้น ถ้าเราไปให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นมาก เราก็ไม่พบพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงวันเดียวก็อย่าขาดการปฏิบัติธรรม วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ ในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ณ มหารัตนวิหารคตข้อ สิบเอ็ด วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ โครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูใบดีกาสันทัศน์ รวิวันโน เป็นประธานสงฆ์ ส่วนนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรอุดมศักดิ์กล่อมเมฆ จุดธูปเทียนบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย กัลยาณมิตรทรงชัยตั้งจรูนวานิช ถวายผ่านธูปเทียนแพแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรปิ่นราขจรวัฒนา ถวายพานดอกไม้แด่รองประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำท่านเจ้าภาพและสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งผ่องใส ในการเป็นภาชนะรองรับบุญจากการสร้างมหาทานบารมี การตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ จากนั้นท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นางสาวอภิสราเกตอิน และดอกเตอร์สรทัน จุธาวนิชกุล พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม เจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรรุ่งนภา และกัลยาณมิตรอุดมศักดิ์กล่อมเมฆ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร เจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรจุธาดาเพ็งสถาน และกัลยาณมิตรปรีชาตั้งสัมพันธ์ ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต เจ้าภาพนำกล่าว คือกัลยาณมิตรปิ่นนรา ขจรวัฒนา พร้อมกันนี้ประธานฝ่ายฆราวาสก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายต่างๆ จะได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพจำนวนสองชุด ก็ได้น้อมถวายผ้าไตรแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญใหญ่ เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาว่า ท่านเจ้าภาพและพวกเราทุกท่านที่ได้ร่วมกันสนับสนุนการบวช นับว่าได้บุญใหญ่มาก ทั้งนี้การบวชเป็นการตอบแทนคุณที่ยอดเยี่ยม ได้บุญทั้งผู้บวชและผู้ปกครอง รวมถึงญาติโยมและหมู่ญาติ ซึ่งการบวชในโครงการทุกรูปท่านได้ทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ฝึกฝนอบรมตนเองมาอย่างดี และได้เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษ หลังจากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้แปรแถวรับบาตรจากท่านเจ้าภาพ ผู้ปกครองและศรัทธาสาธุชน ซึ่งการจัดตักบาตรพระใหม่ในครั้งนี้ เพื่อให้ท่านเจ้าภาพผู้ปกครองคณะญาติมิตร รวมทั้งพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญ ได้มาร่วมสั่งสมบุญใหญ่กับพระบวชใหม่ และบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออก ถึงวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาวพุทธในการตักบาตรร่วมกัน เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบไป ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองที่บุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวช ก็ต่างปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรพระลูกชาย ได้เห็นบุตรหลานบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระภิกษุผู้บวชใหม่ทุกรูป ที่ตั้งใจบวชเพื่อเป็นอายุพระพุทธศาสนาค่ะ
บวชเป็นเนื้อนาบุญสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสืบต่อ
เกิดความเลื่อมใส มากเลย ถึงแม้ว่า ผมจะไม่ได้เข้าวัดบ่อย แต่ได้เข้ามาในวัดครั้งนี้ แล้วก็ได้ตักบาตรมีความรู้สึกบอกไม่ถูกจริงๆ เอ่อได้เห็นผ้าเหลืองของลูกที่ห่มแล้วก็ตั้งแต่ เอ่อ ครั้งแรกที่เข้ามา บวชเป็นเณร แล้วก็บวชเป็นพระ เอ่อ มันแสดงถึง อย่างที่ผมบอกว่าไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนออกมา เหมือนกับโยมแม่ถึงแม้ว่าท่าน โยมแม่จะเป็นคนต่างประเทศ ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาคาทอลิก แต่ วันนี้ได้เขาได้มาทำบุญตักบาตร ในพุทธศาสนา ถึงกับน้ำตาไหลเหมือนกัน ผมก็อยากจะ เอ่อเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายถ้ามีโอกาส ในการบวชของลูกหรือ ญาติพี่น้องทั้งหลาย ก็อยากจะเชิญมามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆที่ทำให้รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ
เข้าร่วมมาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่การปลงผมการบวชจนกระทั่งวันนี้ค่ะที่มีงานตักบาตรพระใหม่ รู้สึก ปลาบปลื้มมากๆค่ะว่าพระแต่ละรูป ตั้งใจปฏิบัติตามที่เขามี ตั้งเจตนาไว้อะค่ะ
ช่วยกันยก
ตอนใส่บาตรก็รู้สึกปลาบปลื้มค่ะเพราะว่าพระหลายรูปเลยที่เป็นเนื้อนาบุญที่เราได้มาใส่บาตรในวันนี้ค่ะการตักบาตรบางครั้งอาจจะไม่ได้มีเวลามากมายแต่เราก็สามารถที่จะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันได้
มาไว้ที่จุดรวม เลยนะครับกันได้เลย มีบุญอีกแล้วนะครับ ขอท่านชายที่แข็งแรงหรือว่าท่านหญิงที่แข็งแรงนะครับช่วยกันยกอาหารตักบาตรนะครับ
ค่ะ เพื่อ สะสมบุญสะสมไปเรื่อยๆลดความตระหนี่ในใจเราค่ะ
ไปไว้ห้องเก็บ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศโครงการบวชอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วตัวแทนทอดกฐินทั่วไทย สามหมื่น วัดรุ่นที่หนึ่ง ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีและธุดงคสถานพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกซึ่งแต่ละจังหวัดนะคะก็มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนหลายท่านเราไปติดตามรับชมและอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีได้จัดอบรมโครงการอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดรุ่นที่หนึ่ง ในโอกาสนี้อุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วทุกท่านได้รับฟังโอวาทจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซึ่งได้กล่าวเปิดโครงการอบรมออนไลน์ไปยังศูนย์อบรมหนึ่งร้อยกว่าศูนย์ทั่วประเทศ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้รับฟังข้อมูลเกี่ยวกับการจัดงานทอดกฐินตามวัดต่างๆ ซึ่งถือเป็นประโยชน์อย่างมาก เพื่อให้การจัดงานทอดกฐินสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และสร้างความประทับใจแก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทอดกฐิน ซึ่งงานบุญทอดกฐินถือเป็นบุญใหญ่ เป็นมหากาลทาน โดยพิเศษสุดอีกปีที่ได้มีโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ทุกท่านจึงมีความตั้งใจและไม่พลาดงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศการอบรมโครงการอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดรุ่นที่หนึ่ง ณ ธุดงคสถาน พิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ก็มีผู้เข้าร่วมอบรมหลายท่าน โดยทุกท่านต่างตั้งใจเดินทางมาร่วมอบรม เพื่อจะได้ใช้เวลาระหว่างการอบรม ได้พักกายพักใจด้วยการร่วมกันกับปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้รับฟังข้อมูลและรายละเอียดของการจัดโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด เพื่อจะได้นำข้อมูลที่ได้รับฟังในครั้งนี้ ไปจัดงานบุญทอดกฐินตามวัดต่างๆ ทั่วประเทศกว่า สามหมื่น วัด โดยผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านต่างมีความประทับใจ มีกำลังใจ และเห็นแนวทางในการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้วทุกท่าน ถือเป็นบุคคลสำคัญ ที่เสียสละเวลาและมุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมกันทำโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดให้สำเร็จ เพื่อจะได้น้อมนำบุญนี้ถวายเป็นกตัญญูบูชา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้พระอาจารย์ยังได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเติมกำลังใจให้อุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้วทุกท่าน ทำภารกิจสำคัญนี้ให้สำเร็จไปพร้อมๆกัน เพื่อดำรงไว้ซึ่งงานพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ คณะสงฆ์ภิกษุณีและสาธุชนจากประเทศจีน ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีความประทับใจ ความเงียบสงบ ความสะอาด และบรรยากาศที่ร่มรื่นของวัดพระธรรมกายค่ะ คณะสงฆ์ภิกษุณีและสาธุชนจากประเทศจีน เดิมมีแผนที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย แต่ด้วยอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย จึงได้เปลี่ยนเส้นทางมาอยู่ที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราว และได้มาพบข้อมูลเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายทางอินเทอร์เน็ต จึงตั้งใจเดินทางมาเยี่ยมชม เมื่อมาถึงทางคณะจากประเทศจีน มีความประทับใจในความเงียบสงบ ความสะอาดและบรรยากาศที่ร่มรื่นสบาย อีกทั้งยังซาบซึ้งในมโนปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่ตั้งใจว่าสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี โดยเหตุนี้วัดพระธรรมกายจึงเป็นสถานที่ที่มีพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาทำบุญและฝึกสมาธิเป็นจำนวนมาก และก่อนเดินทางกลับ ทางคณะได้กล่าวขอบคุณทีมงานที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และพาชมสถานที่ต่างๆ ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสรู้จักวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ณ วัดพุทธเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ ณ วัดพุทธเคปทาวน์ ประเทศแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยได้รับความเมตตาจากพระรัฐศาสตร์ ชยานันโท และพระชิสนุพงศ์ สุเทสโก เป็นพระอาจารย์นำจัดกิจกรรม ซึ่งในครั้งนี้พระอาจารย์ได้เทศสอนในหัวข้อ การฝึกสมาธิสู่จุดสบาย ข้อคิดจากมหาสมุทร โดยเป็นการนำพลังธรรมชาติของมหาสมุทรมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสภาวะจิตที่สงบ ผ่อนคลายและมั่นคง ผ่านการสังเกตเสียงคลื่น การเชื่อมต่อกับพลังงานของโลก หรือการฝึกหายใจแบบคลื่นในมหาสมุทร ช่วยลดความเครียด เพิ่มสติ และนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งชาวท้องถิ่นส่วนใหญ่นั่งสมาธิแล้ว มีผลการปฏิบัติธรรม คือเกิดความรู้สึกว่าตัวเบาสบาย มีความสงบนิ่งขึ้นภายในจิตใจ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นต้น ซึ่งทางวัดพุทธเคปทาวน์มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ก้าวไกลสู่ใจของชาวท้องถิ่นในประเทศแอฟริกาใต้ จึงได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชาวท้องถิ่นในแอฟริกาใต้ได้พบกับความสุขที่แท้จริงค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญเนื่องในวาระครบรอบ ยี่สิบห้า ปี วันคล้ายวันละสังขาร คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอนันต์ตโมนุโท ด็อกเตอร์ เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยพิธีกรรมได้เริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันจุดประทีปหน้ารูปคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม เนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์ พร้อมกันนี้คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานคุณยายอาจารย์ ก็ได้ถวายผ้าบังสุกุล และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ เนื่องในวันคล้ายวันละสังขารคุณยายอาจารย์ ซึ่งท่านเป็นกัลยาณมิตรผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยประคับประคอง ให้กำลังใจแก่ศิษย์ทั้งหลาย และทุ่มเทชีวิตจิตใจ ปลูกฝังคุณธรรมอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการขัดเกลาจิตใจให้ดีงาม ตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ท่านเป็นครูผู้เสียสละไม่เคยเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดกิจกรรมพิธีสวดพระปาติโมกข์และพิธีถวายมหาสังฆทาน แด่คณะสงฆ์สิบวัดทั่วรัฐจอร์เจียค่ะ โดยภายในงานสาธุชนชาวท้องถิ่นและกัลยาณมิตรผู้มีบุญ ได้ร่วมถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ที่มาร่วมฟังพระปาติโมกข์อย่างพร้อมเพรียง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้ฟังสวดพระปาติโมกข์ จากนั้นเป็นพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์สิบวัดทั่วรัฐจอร์เจีย โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์และกัลยาณมิตรสมบัติวงศ์เกษมสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรอีริก กัลยาณมิตรณัชชา และกัลยาณมิตรวราเศรษฐ์อินแกรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัวเมฆพงษาธร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชน ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ในการนี้ตัวแทนคณะสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นเป็นกิจกรรม Small Group โดยกัลยาณมิตรดวงชีวันตั้งทวีกูล ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่มาและความหมายของคำว่าธรรมกาย ทั้งยังได้แบ่งปันข้อคิดข้อธรรมที่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างความสุขทางใจแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรม Mindful Relaxation แก่ชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ได้จัดกิจกรรม Mindful Relaxation แก่ชาวท้องถิ่น โดยได้รับความเมตตาจากพระวันเฉลิม สมวังโส ได้แนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสมาธิ ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย และนำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา นั่นคือหลักสี่สอ คือสติ สบาย สม่ำเสมอ และสังเกต โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พร้อมกันนี้พระอาจารย์ยังได้ให้ชาวท้องถิ่นทำนอกรอบ ด้วยการทำอารมณ์สบายกับทุกจังหวะของชีวิต จากนั้นพระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่น ได้ถามตอบปัญหาและแบ่งปันประสบการณ์จากการนั่งสมาธิ โดยทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานใจในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งยังมีความตั้งใจที่จะกลับไปฝึกสมาธิต่อเนื่องที่บ้าน และถ้ามีโอกาสจะกลับมาร่วมฝึกสมาธิที่วัดอีกในครั้งต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ทางบุญนิวส์มีท็อป สิบ การสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมถึงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดนครพนม อันดับที่สอง จังหวัดสกลนคร อันดับที่สาม จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สี่ จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ห้า จังหวัดลำพูน อันดับที่หก จังหวัดอุดรธานี อันดับที่เจ็ด จังหวัดลำปาง อันดับที่แปด จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่เก้า จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับที่สิบ จังหวัดตราดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบเจ็ด อันดับที่สอง นครหลวง หนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวง หก อันดับที่สี่ นครหลวง เก้า อันดับที่ห้า นครหลวง สิบหก อันดับที่หก นครหลวง สิบสอง อันดับที่เจ็ด นครหลวง สิบ อันดับที่แปด นครหลวง เจ็ด อันดับที่เก้า นครหลวง สิบเอ็ด และอันดับที่สิบ นครหลวง สิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้ทางบุญนิวส์มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเรียนเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่สาม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเรียนเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง และหมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ
ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสร้างมหากาลทาน พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ โดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่สอง วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม ได้แก่ ธุดงคสถานจันทปุระ จังหวัดจันทบุรี ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ จังหวัดปราจีนบุรี วัดห้วยตองสัก จังหวัดเชียงใหม่ วัดทุ่งเจริญธรรม จังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองตรัง จังหวัดตรัง ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออก จังหวัดตราด วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท จังหวัดชัยนาท ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยอง วันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมพร จังหวัดชุมพร ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์อบรมเยาวชนเถินเทิดธรรม จังหวัดลำปาง วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ธุดงคสถานนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ได้แก่ วัดแม่สนาม จังหวัดเชียงใหม่ วัดกิ่วลม จังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานแพร่ จังหวัดแพร่ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรม จังหวัดชลบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรี จังหวัดสระบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ได้แก่ ธุดงคสถานล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ วัดวังกอง จังหวัดเชียงใหม่ วัดแม่ลาย จังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ธุดงคสถานชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน ธุดงคสถานหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง จังหวัดอุทัยธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง จังหวัดพัทลุง ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง บางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางบุญ News นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอส่งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า วิวโรชายเตมหา เมื่อไม่มีปัญญาความวิบัติก็เกิดได้มาก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ